สวัสดีครับพบกับผมเฟิร์สนะครับร้าน First Moto-Touring วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตรวจเช็คสภาพรถนะครับ ก่อนที่จะออกทริปเนาะมาดูกันที่ว่าเราเราจะต้องดูอะไรกันบ้างมาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยเนาะเริ่มจากการง่ายที่สุดก่อนเราก็ต้องเช็คระบบไฟของรถก่อนนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณไฟนะครับ ไฟหน้าติดไหมสูงต่ำเป็นไงติดหรือเปล่านะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวขวานะครับ สัญญาณผ่าหมากถ้าบางคันมีนะครับ โอเค ทีนี้เข้ามาดูระดับต่อไป อันนี้เรียบร้อยแล้ว เริ่มดูจากด้านบนก่อนแล้วกันเนาะเราก็ดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือเบรกนะครับ น้ำมันเบรกดูตรงนี้เดี๋ยวผมฉายไฟให้ดูนี่นะครับ อันนี้น้ำมันอยู่ในระดับเต็มอยู่โอเคไม่มีอะไรนะครับ เรื่องระบบเบรกเนี่ยครับน้ำมันจะเป็นตัวบอกอย่างดีเลยว่าค่าเบรกนะครับเหลือเยอะเหลือมากขนาดไหน เพราะว่าตัวไฮดรอลิกของเบรกนะครับ มันเป็นตัวตัวที่เป็นระบบปิดนะครับ ถ้าน้ำมันมันพร่องแสดงว่าผ้าเบรกเราอะลดลงละเราต้องดูได้แล้วอ่ะก้มมาดูด้านหน้านะครับ ที่บอกเมื่อกี้นะครับผ้าเบรกเราดูข้างในนี้นะครับ อาจจะต้องก้มดูนิดนึงนะครับ ว่ามันยังเหลือหนาหรือเปล่าไหนๆก็ก้มมาแล้วเนี่ยครับดูโช้คนะครับ ถ้ามีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมนะครับ ก็แสดงว่าโช้คเนี่ยเริ่มรั่วแล้วอาจจะต้องเข้าศูนย์นะครับอ่ะ step ต่อไปไล่มาดูนะครับน้ำมันน้ำมันเบรกหลังนะครับผมมาดูตรงนี้ครับนี่ครับ ก็อยู่ในระดับที่ไม่ต่ำแสดงว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้จบไปนะครับ มาดูระดับหม้อน้ำนะครับ น้ำหม้อพักน้ำนะครับ ให้ดูเขตตรงนี้นะครับผมรถทุกคันมีหมดครับผมถ้าเป็นรถหม้อน้ำเนาะให้ดูให้น้ำให้อยู่ระดับบนนะครับ upper lower ถ้าต่ำก็เติมน้ำแต่ตัวเนี้ยของผมอ่ะมันเต็มอยู่แล้วนะครับผมขีดมันขึ้นมานะครับ น้ำก็จะเป็นสีเขียวสีชมพูแล้วแต่สารให้เอ่อลดแรงลดความร้อนนะครับ ของแต่ละสารหล่อเย็นนั่นแหละนะครับ วิธีการเช็คอีกอันหนึ่งคือเรามาถึงส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ให้เราตั้งรถตรงนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เอาก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับผมเช็ดทำความสะอาดก่อนเพื่อเราจะดูระดับนะครับ จากนั้นนะครับเสียบเข้าไปไม่ต้องหมุนนะครับเรายกขึ้นมาดูนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ในระหว่างขีดกลางนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ดูสีดูอะไรแล้วกันนะครับ เช็คตามระยะนะครับ ถ้าต่ำก็อาจจะให้เติม หรือถ้ามีเวลาก็ควรจะเช็คบ่อยๆ ถ้ามันต่ำตลอดเนี่ยแสดงว่ามันกินน้ำมันเครื่องนะครับผม เราก็ต้องไปเข้าศูนย์ไปเช็คนะครับ ว่าเครื่องเรามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ต่อจากนั้นไล่มาด้านหลัง ทีนี้เรามาดูโซ่นะครับ เกี่ยวกับโซ่นะครับ ถ้าโซ่หย่อนนะครับ ท้องมันจะย้อยลงมานะครับผมทีนี้วิธีการตั้ง ถ้าตั้งเองไม่เป็นก็ไปที่ร้าน ถ้าตั้งเองเป็นก็จะคลายน็อตตัวนี้นะครับ วิธีการดูนะครับ บางรุ่นจะมีสเกลตรงนี้เนี่ยครับมาดูนะครับ อ่าถ้าถ้าสีเขียวยังใช้ได้อยู่ ถ้าเลื่อนมาถึงสีแดงนะครับ แสดงว่าโซ่ยืดมากแล้วนะครับ เป็นตัววัดอย่างหนึ่งวิธีการคือคลายตรงนี้นะครับ แล้วก็คลายน็อตหางปลาดันมันออกมาเรื่อยสองข้างทำให้เท่ากันนะครับผมถ้าไม่ได้ก็วิ่งไปร้านครับอย่างเดียว โอเค ทีนี้เราก็มาลองสตาร์ทดูนะครับว่าทุกอย่างโอเคไหมก็เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไร ระบบ เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับ ก็สัญญาณไฟออกครบทุกดวงหน้าหลังนะครับเรียบร้อย โอเค พร้อมเดินทางได้ครับงั้นวันนี้เราฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากกลับมาจากทริปแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกดูเรื่องเกี่ยวกับการเช็คนะครับ หลังจากกลับมาจากทริปกัน โอเคครับ สวัสดีครับผม